วันนี้ผมขอลองอันนี้แล้วกันนะ สวัสดีครับ ผมวาริศภูสนาคมนะครับ กลับมาอีกครั้ง episode 2 วันนี้มีของแนะนำเต็มหน้าจอเลยนะครับ โอ้โห อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรนะ มีอะไรนะ อันนี้คือเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้
Picnic Ham ครับ
Picnic ham ใช่ไหมฮะ โอเค อันนี้อะไรนะ อ๋อ อันนี้ honey ham อันนี้ butcher ham มันทำอะไรมาทำไมมันเงาขนาดนี้เนี่ย เดือนนี้เราก็เดือนพฤศจิกายนแล้วเนาะ ก็ใกล้เข้าเทศกาลเข้าไปทุกทีนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาแนะนำสินค้าที่อร่อยมาก กินกับอะไรได้หลายอย่าง อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้เอาไป slice บางๆ ให้วิลล่า slice ให้ก็ได้นะครับ บางๆ อันที่ 1 ไปทำกับแซนด์วิช อันที่ 2 เอาไปกินเล่นเหมือนผมทำ ปกติผมจะเอาตัวเนี้ย slice บางๆ แล้วก็เอาไปกินแงบแงบกินเล่นที่บ้าน เหมือนเป็นกินเป็นขนมเลยอร่อยมากเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ตัวนี้มันจะมีมันข้างบนตรงนี้ ซึ่งความมันไม่ต้องบอกแล้วอร่อยอยู่แล้วแน่นอนนะครับ อันนี้ตัว picnic ham เนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวฮิตของเราเราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าหั่นป๊อกป๊อกป๊อกเป็นสี่เหลี่ยมประมาณอย่างนี้ แล้วเราก็กินพร้อมมันเลย ปีใหม่นี้นะครับ เรามี 3 อย่างนี้เป็น recommend อันนี้เป็น 1 ใน 8 อย่างที่ seasonal สมควรจะกินที่บ้านคราวที่แล้วเนี่ยผมบอกไว้แล้วว่าผมเนี่ยจะเชิญเชฟมา เดี๋ยวผมจะเชิญเชฟมาอธิบายคร่าวๆ วิธีการทำอันนี้และขั้นตอนมันยากไหมเชฟยังนำเข้านะครับมาจากหัวหินเชิญครับเชฟครับเชิญครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เชฟนะครับผม วันนี้เชฟจะมา recommend 3 อย่างนี้นะครับ ผมอยากจะให้ทางเชฟอธิบายสั้นๆ
ครับ
นิดเดียวว่าวิธีการทำของเราเนี่ยมันพิถีพิถันขนาดไหน
ครับผม
เราใช้เตาอะไรเราใช้เตาซุปเปอร์ยักษ์ขนาดไหนเชิญบอกหน่อยครับผม
ครับอันนี้นะครับมันก็จะเป็น picnic ham นะครับอันนี้นะครับเราก็จะ steam bake นะครับก็คืออบแบบที่มีไอน้ำด้วยนะครับก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับตัวนี้นะครับจะเน้นให้หนังข้างนอกกรอบนะครับอันนี้แนะนำให้ทานเป็นบาร์บีคิวก็ได้ครับทานกับบาร์บีคิวซอสนะครับกับเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ครับข้างนอกเราจะทำให้มันกรอบมากนะครับส่วนอันนี้นะครับเป็น honey ham นะครับ honey ham นี่ก็ใช้เวลาอบน้อยกว่านะครับเพราะว่าชิ้นมันจะเล็กกว่านะครับแล้วก็ ไม่หนามากครับ
ตัวนี้มันมีความต่างกันยังไงครับเชฟ ผมดูทรงตัวนี้มันดูน่ากินกว่านะเนี่ยโอ้โหขามันเริ่มเนี่ยแต่ว่าผมว่าเลิกกินมันละผมจะมากินตัวนี้เพราะว่าผมชอบกินมันน้อย
ครับอันนี้มันจะแทรกน้อยกว่านะครับแล้วก็อันนี้ทำสลัดก็ได้ครับทำแซนด์วิชก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าส่วนตัวนี้ครับเวลาที่ทำก็จะนานกว่านิดนึงครับอันนี้ก็คือจะอบอย่างเดียวเหมือนกันครับแต่ว่าตัวนี้ครับจะมีไขมันแทรกในเนื้อน้อยนะครับมันจะอยู่ด้าน
อย่างนี้เหมาะกับผมไหมเด็ก
ใช่ครับ
เพราะผมลดน้ำหนักอยู่นะ
ใช่ครับ
โอ้โหแต่ลดไม่ลงงั้นผมกินตัวนี้ดีกว่าผม
หรือว่าถ้าเกิดหั่นหนาหน่อยทานเป็นสเต็กก็ได้ครับ
โอ้โหนี่ชั้นหนึ่งเลยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยชั้นหนึ่งเลยนะครับ
ครับ ครับ
กินกับอันนี้อร่อยได้ไหมมัสตาร์ดตัวนี้ได้ไหม
ก็ง่ายๆก็เป็นมัสตาร์ดก็ได้ครับหรือว่าจะเป็น blueberry mustard mustard seed พวกนี้ก็จะมี
อ๋อ
texture หน่อยครับ
แต่ยี่ห้อนี้นี่ชั้นหนึ่งเลยนะ tie-in ของจริง
ครับ
สุดยอดเลยครับผมโอเคครับเชฟขอบพระคุณมากเลยนะครับอุตส่าห์มาร่วมรายการวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับโอเค
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ
โอ้โหจากเชฟไปแล้วไม่มีใครอยู่ในห้องนี้แล้ว ทุกคนไม่มีใครกินนะครับ วันนี้ผมขอลองอันนี้แล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเชฟหั่นให้ดีกว่าครับเดี๋ยวเสียของครับ
โอ้ โอเคโอเคโอเคครับครับครับโอ้ตรงนี้เลยเชฟหอมมันเยิ้มๆเอาเลยเอาเลย
เอาตรงนี้นะครับ
อืม อืม
นี่นะครับ
อืม ดูนะครับดู สุดยอด อืม อร่อยมาก อันนี้ผมอาจจะต้องให้เชฟช่วยหั่นอันนึงนะนี่ ดู นี่ดูนะ มาอยู่นี่นะ อืม ชั้นหนึ่งเลย อร่อยจริงเชฟครับอันนี้รบกวนหน่อยได้ไหมครับหั่นไม่ได้ครับมันกัดไม่ไหวอันนี้มันใหญ่มากเลย
ครับ ได้ครับ นั่งไปเลยนะ
กินไม่หมดเลยนะเนี่ยอันนี้ก่อน
หมดครับนี่ ลองชิมอันนี้จะติดใจ แบ่งครึ่งไหมครับหรือว่า
ไม่รุ่นนี้ไม่ต้องแบ่งนะ เห็นไหม เห็นไหม กินอย่างนี้มันจะใหญ่ไปไหมเชฟ
ไม่ใหญ่หรอกครับคุณฤทธิ์ทานหมดอยู่แล้วครับ
โอ้โอเค
เป็นไงครับ
อร่อยมากแม่เจ้า
นี่ขนาดไม่มีซอสนะครับ
กินเพียวๆไม่มีซอสอะไรเลยซอสตั้งอยู่นี่เลยไม่ได้ชิมหรอก ซอสนี่อร่อยมากนะ
ครับ
ขอกินอันนี้ก่อน
ผมตัดอันนี้ต่อเลยครับ
พอแล้วพอแล้ว
ครับ
นี่แป๊บนึงยังไม่หมดเลยพอแล้วครับ
อันนี้อร่อยกว่านั้นอีกนะครับ
ไม่ไหวแล้วกำลังลดความอ้วนอยู่นี่เห็นไหมเนี่ยนะเนี่ยมันแต่อันนี้ไม่อ้วนนะครับเป็นคอลลาเจน
จริงครับ โดนอันนี้ไปติดใจเลยนะครับ
โดนมาหลายรอบแล้วอันนี้มากินโชว์อันนี้ก่อนนะ ชั้นหนึ่งนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวพอแล้วครับไม่ไหว
โอเคครับ โอเคครับงั้นผมไปแล้วนะครับ
แป๊บนึงครับ เดี๋ยวไม่เอาเหรอ
ไม่เอาอะไรครับไม่อยาก เห็นคุณฤทธิ์กินก็อิ่มแล้วเห็นคุณฤทธิ์กินก็อิ่มแล้วครับ
โอเคขอบคุณมากครับเชฟ
ครับ
thank you ครับเดี๋ยวผมกินต่อนะครับบ๊ายบาย
ครับตามสบายเลยครับ
มาได้เลยบ๊ายบายครับเชิญเลยครับ
ครับขอให้มีความสุข
โอเคขอสรุปสั้นๆแป๊บเดียวนะครับว่าซื้อได้ที่ไหนบ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะครับอันนี้ Picnic Ham นะครับโลละ850 บาทต่อกิโล Honey Ham นะครับโลละ790 บาทต่อกิโล Butcher Ham 790 บาทต่อกิโลอ้อผมลืมบอกไป Pre-order ก่อนล่วงหน้า3วันนะครับเพราะออเดอร์ผมเยอะมากไม่ใช่สั่งแล้วได้เลยนะครับสั่งได้หน้าร้านก็ได้ www.villamarket.com ก็ได้หรือ Facebook Instagram Line Inbox มาหรือโทรมาหาผมก็ได้นะครับและอย่าลืมนะครับ Subscribe Villa Marketด้วยนะครับ Have fun ครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย